และความโลภเพื่อความสุข ความโลภไม่ใช่เรื่องเล็กแม้จะเป็นเพียงเมล็ดเล็กๆที่งอกขึ้นในใจแต่ถ้าปล่อยไว้มันจะเติบโตกลายเป็นป่าทึบที่บดบังแสงสว่างแห่งปัญญาความโลภคือการอยากได้อยากมีอยากเป็นมากกว่าที่ควรมากกว่าที่จำเป็นและมากกว่าที่ใจเราจะรับไว้ได้จริงๆคนเรามักคิดว่าถ้าได้เพิ่มอีกนิดจะสุขมากขึ้น แต่แท้จริงแล้วความสุขกลับห่างออกไปทุกครั้งที่ความโลภผลักดันเราให้เดินตามความอยากไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนเดินตักน้ำทะเลใส่ไถก้นรั่วเติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มเติมมากเท่าใดก็ยิ่งเหนื่อย การละความโลภจึงไม่ใช่การปฏิเสธชีวิตแต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่มีอย่างพอดีพอใจในสิ่งที่ตนได้ไม่เปรียบเทียบไม่ยกตนเทียบคนอื่นไม่ใช้ชีวิตเพื่อเอาชนะแต่ใช้ชีวิตเพื่อเข้าใจและอยู่ร่วมอย่างสงบ ความสุขแท้ไม่ได้อยู่ที่สิ่งของหรือจำนวนเงินแต่อยู่ที่ใจไม่ดิ้นรนฟุ้งซ่าน หากเรามีอาหารพอประทังชีวิตมีที่พักอาศัยไม่หนาวร้อนจนเกินไปมีมิตรที่จริงใจ และมีจิตใจที่สงบก็เพียงพอให้ชีวิตดำเนินไปด้วยความเบาและเป็นสุข ผู้ที่ละความโลภได้ย่อมเป็นอิสระเหมือนนกที่ปล่อยตัวออกจากกรงไม่ต้องคอยห่วงไม่ต้องกังวลว่าจะสูญเสียเพราะใจไม่ผูกไว้กับสิ่งใดความสุขจึงเกิดขึ้นทันทีที่ใจวางไม่ใช่ตอนที่ได้สิ่งใหม่ คนโลภย่อมมีศัตรูในใจตลอดเวลาคือความไม่พอความกลัวจะเสียความอิจฉาริษยาและความทุกข์ที่เผาใจแต่คนที่ละความโลภได้ย่อมมีมิตรแท้ในใจคือความสงบความเบาความอิสระ และความสุขที่มั่นคง ลองถามตัวเองบ่อยๆว่าสิ่งนี้จำเป็นจริงหรือไม่ ถ้าไม่จำเป็นก็วางเสียถ้าไม่ใช่ของเราก็อย่าเอามาเป็นภาระใจการได้มาเพราะความโลภบางครั้งดูเหมือนกำไรแต่แท้จริงคือหนี้ก้อนใหญ่ที่เราต้องจ่ายด้วยความทุกข์ ดังนั้นหนทางแห่งความสุขแท้ไม่ใช่การสะสมแต่คือการละทิ้ง และความโลภทีละน้อยเหมือนปลดเชือกทีละเส้นจนใจหลุดพ้นเป็นอิสระอย่างแท้จริง ความโลภนั้นเหมือนเงาที่เกาะติดชีวิตมนุษย์ไม่ว่าใครก็ล้วนเคยมีเพียงแต่บางคนรู้จักควบคุมบางคนกลับปล่อยให้มันบงการชีวิตหากเรามองให้ลึกความโลภ ไม่ใช่เพียงแต่อยากได้สิ่งภายนอกเช่นทรัพย์สินเงินทองหรือชื่อเสียงเท่านั้นแต่บางครั้งยังแฝงตัวอยู่ในสิ่งที่ดูเหมือนดีเช่นอยากให้คนชมอยากให้คนยกย่องอยากให้ชีวิตเป็นไปตามใจปรารถนาสิ่งเหล่านี้ก็เป็นความโลภที่ละเอียดซึ่งทำให้ใจไม่สงบ การละความโลภไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธความพยายามหรือความขยันแต่คือการรู้จักเส้นแบ่งระหว่าง ความเพียงพอกับความอยากเกิน คนที่ทำงานเพื่อเลี้ยงชีพอย่างสุจริตย่อมเป็นความจำเป็นแต่ถ้าทำงานเพียงเพื่อสะสมไม่รู้จักจบจะทำให้จิตใจวุ่นวายไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่แล้ว ลองสังเกตต้นไม้ต้นหนึ่งจะเติบโตดามได้ก็เพราะได้รับน้ำ และแสงแดดพอเหมาะถ้าได้น้ำมากเกินไปมันจะเน่าถ้าได้รับแดดร้อนเกินไปมันจะแห้งตายชีวิตคนก็เช่นกัน ถ้ามีเพียงพอใจก็เบาสบายแต่ถ้าแบกมากเกินไปใจก็อึดอัดหนักหน่วง ความโลภยังเป็นเหมือนเปลวไฟยิ่งเติมฟืนไฟยิ่งโหมแรงจนสุดท้ายเผาไหม้ทั้งสิ่งที่อยู่รอบตัวและตัวเราเองในขณะเดียวกันหากรู้จักหยุดเติมฟืนความร้อนก็จะค่อยๆมอดลงเหลือแต่ความสงบเย็น หลายครั้งที่เราหลงคิดว่าความสุขคือการได้มากแต่แท้จริงความสุขคือการรู้จักพอคนที่ร่ำรวยที่สุด ในโลกอาจไม่ได้สุขที่สุด หากใจเต็มไปด้วยความอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุดตรงกันข้ามชาวนาในท้องทุ่งที่มีเพียงข้าวพอกินมีครอบครัวที่อบอุ่นและมีใจที่สงบกลับมีความสุขมากกว่าผู้มั่งคั่งที่ไม่รู้จักพอ เมื่อความโลภครอบงำมนุษย์จะสูญเสียหลายสิ่ง โดยไม่รู้ตัวเราสูญเสียเวลาอันมีค่าไปกับการวิ่งหาสิ่งที่เกิน จำเป็นเราสูญเสียความสัมพันธ์ที่ดีเพราะความอยากได้อยากมีทำให้เกิดการแข่งแย่ง และเราสูญเสียความสงบในใจเพราะจิตใจมัวแต่ดิ้นรนไม่หยุดพัก ถ้าหากเรารู้จักละความโลภแม้เพียงเล็กน้อยในแต่ละวันชีวิตก็จะเบาขึ้นทันทีเหมือนวางของหนักลงจากบ่าความสุขไม่ต้องรอให้มีครบทุกสิ่งแต่เกิดขึ้นเมื่อเรารู้สึกว่า สิ่งที่มีอยู่ก็เพียงพอแล้ว ความโลภเป็นสิ่งที่น่ากลัวเพราะมันไม่แสดงตัวแบบตรงๆแต่ค่อยๆคืบคลานเข้ามาอย่างเงียบเชียบคล้ายเถาวัลย์เล็กๆที่พันต้นไม้ใหญ่ทีละเส้นทีละสายจนในที่สุดปกคลุมทั้งลำต้นให้ต้นไม้นั้นอับแสงและตายไปในที่สุดใจก็เช่นเดียวกันหากเราปล่อยให้ความโลภเติบโตมันจะกลายเป็นเถาวัลย์ที่รัดหัวใจทำให้เรามืดบอดต่อความสงบ และความสุขแท้ คนส่วนมากเข้าใจว่าความโลภเป็นเพียงการอยากได้สิ่งที่ยังไม่มีแต่แท้จริงแล้วความโลภยังแฝงอยู่แม้ ในสิ่งที่เรามีแล้ว แต่ไม่รู้จักพอเราอยากให้มันมากขึ้นให้นานขึ้นให้ดีกว่าที่เป็นอยู่ทั้งที่ในความจริงแล้วสิ่งเหล่านั้น ก็เป็นเพียงชั่วคราวไม่ยั่งยืน การละความโลภไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะใจมนุษย์ถูกฝึกมาให้อยากอยู่เสมอเราเห็นคนอื่นมีเราก็อยากมีเราเห็นคนอื่นได้เราก็อยากได้เราเห็นคนอื่นเป็นเราก็อยากเป็นบ้างจิตจึงไม่เคยหยุดนิ่งแต่เมื่อใดที่เราเริ่มตระหนักว่าความอยากนี้เองคือเชื้อเพลิงของความทุกข์เมื่อนั้นเราก็เริ่มก้าวสู่ทางแห่งการละ ลองพิจารณาชีวิตเหมือนการเดินทางไกลหากเราแบกของมากเกินไปแม้จะมีค่าหรือสวยงามเพียงใดสุดท้ายเราก็เดินไม่ไหวของที่เกินจำเป็นจึงไม่ใช่กำไรแต่เป็นภาระที่ทำให้เราหนักและเหนื่อยยิ่งและวางยิ่งเดินเบายิ่งไปได้ไกลนี่แหละคือหัวใจของการละความโลภ บางคนอาจคิดว่าถ้าไม่มีความโลภแล้วชีวิตจะขาดแรงผลักดันหรือไม่คำตอบคือไม่ เพราะสิ่งที่เราต้องมีไม่ใช่ความโลภแต่คือความเพียรความเพียรคือการทำด้วยสติและปัญญาเพื่อความพอดีและความงามของชีวิตแต่ความโลภคือการทำด้วยความหลงจนเกินพอดีและทำลายความงามนั่นเอง ดูเหมือนง่ายแต่ที่จริงยากเพราะโลภไม่เคยอิ่มความอยากนั้นไม่มีขอบเขตเหมือนคนดื่มน้ำทะเลยิ่งดื่มก็ยิ่งกระหายสุดท้ายก็ทุกข์หนักขึ้นกว่าเดิมการละความโลภจึงเป็นการหยุดดื่มน้ำทะเลแล้วหันไปหาน้ำใสสะอาดที่แท้จริงนั่นคือความสงบของใจ ผู้ที่สามารถละความโลภได้ทีละน้อยจะเห็นความจริงชัดเจนขึ้นว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การได้แต่อยู่ที่การพอ ไม่ใช่ที่สิ่งภายนอกแต่อยู่ที่ความเบาภายในความสุขเช่นนี้มั่นคงไม่หวั่นไหวแม้โลกภายนอกจะเปลี่ยนแปลง ความโลภนั้นแม้จะเกิดขึ้นในใจเพียงเสี้ยววินาทีแต่กลับมีพลังมากพอที่จะผลักดันให้คนทำสิ่งที่เกินเลยได้มหาศาลบางครั้งมันแค่เริ่มจากความคิดเล็กๆว่า ถ้าได้อีกนิดคงจะดี แต่เมื่อใจเผลอตามไปความคิดเล็กๆนั้นกลับบานปลายเป็นความกระหายที่ไม่รู้จักจบสิ้น เรามักเข้าใจว่าความโลภเกิดเฉพาะกับเรื่องเงินทองแต่แท้จริงแล้วมันซ่อนอยู่ทุกที่อยู่ในความอยากเอาชนะอยากเด่นกว่าอยากมีหน้ามีตาอยากได้คำชมอยากให้คนอื่น ยอมรับจนบางครั้งเราทำสิ่งที่ไม่ตรงกับหัวใจตัวเองเพียงเพื่อสนองความอยากนั้น การละความโลภจึงไม่ใช่เพียงเรื่องการไม่เอาทรัพย์สินแต่คือการฝึกให้ใจซื่อสัตย์ต่อตัวเองไม่วิ่งตามสิ่งลวงตาที่ทำให้เราทุกข์ภายหลัง ลองมองภาพสายน้ำสายน้ำที่ไหลอย่างพอดีย่อมหล่อเลี้ยงต้นไม้ และสรรพชีวิต ให้ชุ่มชื่น แต่หากน้ำมากเกินไปกลับกลายเป็นน้ำท่วมทำลายทุกสิ่งชีวิตก็เช่นกันหากความปรารถนามีอย่างพอดีย่อมงดงามแต่ถ้าแปรเป็นความโลภก็กลายเป็นน้ำหลากที่พัดพาความสุขไปหมด ความโลภยังทำให้คนตาบอดต่อคุณค่าของสิ่งที่ตนมีเช่นมีบ้านก็อยากได้หลังใหญ่กว่ามีข้าวกิน ก็อยากกินหรูหรากว่านั้นมีคนรักที่ดีแล้ว ก็ยังอยากได้สิ่งใหม่เมื่อใจไม่เคยพอก็ไม่เคยสุขความสุขจึงหนีห่างไปทุกทีทั้งที่จริงแล้วมันอยู่ตรงหน้าเพียงแต่เราไม่เคยมองเห็น ในทางกลับกันผู้ที่รู้จักพอจะมีแสงสว่างในใจเขาสามารถมองสิ่งเล็กๆให้มีค่าเห็นความสุขในสิ่งเรียบง่ายแม้เพียงได้ยินเสียงนกร้องได้เห็นท้องฟ้าได้มีมื้ออาหารอิ่มท้องก็เต็มเปี่ยม ด้วยความพึงใจ สิ่งที่น่าคิดคือความโลภมักทำให้เราวิ่งตามสิ่งที่ไม่จีรัง เช่นทรัพย์สมบัติที่สักวันก็ต้องทิ้งชื่อเสียงที่สักวันก็จางหายหรือแม้แต่ร่างกายที่สักวันก็ต้องเสื่อมสลายเมื่อใจยึดติดในสิ่งเหล่านี้ย่อมหลีกไม่พ้นความผิดหวังแต่ถ้าเราละได้ใจก็จะไม่ถูกผูกมัดไว้กับสิ่งไม่เที่ยง เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ความโลภเกิดขึ้นลองหยุดถามตัวเองว่า สิ่งนี้ถ้าได้มาแล้ว เราจะสุขจริงหรือเพียงสุขชั่วคราว คำถามนี้จะค่อยๆเปิดทางให้ใจรู้จักปล่อยวางและเรียนรู้การพอใจในสิ่งที่มี ความโลภเปรียบเสมือนเงาที่เดินตามเราทุกย่างก้าวไม่ว่า เราจะก้าวไปทางไหนมันก็มักจะตามมาแต่ปัญหาไม่ใช่ที่เงาแท้จริงแล้วอยู่ที่เราหลงคิดว่าเงานั้นคือของจริงความโลภจึงเหมือนภาพลวงตาที่หลอกให้เราเชื่อว่า ถ้าได้มาจะสุขทั้งที่ความสุขแท้จริงกลับอยู่ที่การไม่ถูกมันหลอก หากพิจารณาให้ดีความโลภไม่เคยหยุดพักมันเหมือนคลื่นทะเลที่ซัด มาเรื่อยๆไม่มีวันจบสิ้นวันนี้เราอยากได้สิ่งหนึ่งพอได้มาแล้วความอยากใหม่ก็ผุดขึ้นอีกเหมือนเปลี่ยนฉากไปเรื่อยๆจนใจไม่เคยมีโอกาสพักเลยและผลลัพธ์ก็คือความเหนื่อยล้าลึกๆในใจที่เรามักไม่ทันสังเกต ความโลภยังทำให้เราหลงเข้าใจผิดว่าชีวิตมีคุณค่าเพียงเพราะการได้ ทั้งที่ความจริงชีวิตมีค่าเพราะการเป็นคนที่ละความโลภได้จึงมีคุณค่าที่แท้จริงเพราะเขาไม่ได้ถูกชี้นำด้วยสิ่งภายนอกแต่ยืนอยู่ได้ด้วยความสงบภายใน หากเรามองสังคมรอบตัวจะเห็นได้ว่าความโลภเป็นรากเหง้าของปัญหามากมาย ทั้งการเบียดเบียน การเอาเปรียบการทะเลาะวิวาทหรือแม้แต่สงครามล้วนมีต้นเหตุจากความอยากที่ไม่รู้จักพอทั้งสิ้นสิ่งนี้ชี้ชัดว่าความโลภ ไม่ได้ทำร้ายแค่ใจเราเองแต่ยังลามไปทำร้ายผู้อื่นด้วย ความสุขแท้จึงเกิดจากการรู้จักพอ พอไม่ได้แปลว่าหยุดพัฒนาไม่ใช่การหยุดความเพียรแต่คือการมีปัญญารู้จักเส้นแบ่งว่าอะไรคือสิ่ง จำเป็นอะไรคือสิ่งฟุ่มเฟือยอะไรคือสิ่งที่ควรไขว่คว้าอะไรคือสิ่งที่ควรวางการเห็นชัดในข้อนี้คือประตูสู่ความเบาสบาย เปรียบเหมือนคนถือถังน้ำหากถังเต็มพอดีเราสามารถหิ้วเดินได้ โดยไม่หกแต่ถ้าเติมจนล้นไม่เพียงหนักเกินจะถือไหวน้ำยังหกเสียเปล่าความโลภก็เช่นกันหากเติมมากเกินไปนอกจากใจจะหนักยังเสียความสงบที่มีไปด้วย สิ่งที่สำคัญคือเราต้องมองเห็นความโลภตั้งแต่เริ่มก่อตัวเพราะตอนเล็กๆมันยังควบคุมง่าย แต่ถ้าปล่อยให้โตมันจะลากเราไปจนเกินควบคุมเหมือนต้นหญ้าเล็กๆถ้าถอนตอนแรกๆใช้แรงเพียงนิดเดียวแต่ถ้าปล่อยให้กลายเป็นไม้ใหญ่รากหยั่งลึกแล้วการถอนย่อมยากและเจ็บปวด ดังนั้นการฝึกใจให้รู้จักละความโลภจึงเริ่มจากการสังเกตและรู้ทัน ทุกครั้งที่ใจเกิดอยากให้หยุดถามตนเองว่า สิ่งนี้ทำให้เราเบาหรือทำให้เราหนัก คำถามสั้นๆนี้จะค่อยๆทำให้เรามีสติและไม่วิ่งตามความอยากโดยไม่รู้ตัว เมื่อใจยังถูกความโลภครอบงำโลกทั้งใบก็เหมือนคุกที่เราขังตัวเองไว้คุกนี้ ไม่มีประตูไม่มีโซ่ตรวน แต่มีความอยากที่พันธนาการแน่นหนากว่าเหล็กกล้าคนที่อยู่ในคุกแห่งความโลภแม้มีสิ่งของมากมาย ก็ไม่รู้จักพอใจ จึงไม่เคยเป็นอิสระ แต่เมื่อใดที่เราเริ่มละความโลภลงแม้เพียงเล็กน้อย จะเหมือนเราเริ่มไขกุญแจออกจากคุกที่ขังใจอยู่ความโลภหายไปทีละน้อยใจ ก็เบาลงทีละขั้นความสุขเริ่มเผยตัวออกมา โดยไม่ต้องพึ่งสิ่งใดภายนอก ความโลภยังทำให้ชีวิตวิ่งอยู่กับอนาคตตลอดเวลาเรามักคิดว่า ถ้าได้สิ่งนั้นก่อนฉันจะสุข ถ้ามีมากกว่านี้อีกหน่อย ฉันจะสบาย ความคิดเหล่านี้เหมือนเชือกที่ดึงใจเราออกจากปัจจุบัน ทำให้เราไม่เคยดื่มด่ำกับสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้าแต่เมื่อเราละความโลภใจก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันอยู่กับสิ่งที่มีอย่างเต็มเปี่ยม และนั่นเองคือความสุขแท้ที่ไม่ต้องรอวันหน้า ลองสังเกตผู้เฒ่าผู้แก่ที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายเขาไม่ต้องการความหรูหรา ไม่ต้องแข่งขันกับใครเพียงมีข้าวปลาเพียงพอมีสุขภาพพอใช้มีครอบครัวรายล้อมเขาก็ยิ้มได้อย่างสงบตรงกันข้ามกับบางคนที่วิ่งหาความมั่งคั่งทั้งชีวิตแต่กลับไม่เคยยิ้มได้จริงเลย ความโลภยังทำให้เราหลงเข้าใจผิดว่าความสุขคือ การเติมเต็ม แต่ความจริงความสุขคือ การว่าง ใจที่โลภคือแก้วที่เติมไม่รู้จบน้ำที่ใส่ลงไปก็หกไหลหมดสิ้นแต่ใจที่ว่างเพราะละความโลภกลับกลายเป็นแก้วใสที่พร้อมรับน้ำแห่งความสงบได้อย่างเต็มเปี่ยม สิ่งหนึ่งที่ลึกซึ้งคือความโลภไม่ได้ทำให้เราอยากได้เพียงสิ่งนอกกายแต่ยังทำให้เราอยากควบคุมสิ่งที่เกินวิสัย เช่นอยากให้คนอื่นคิดตามอยากให้เหตุการณ์เป็นอย่างใจอยากให้โลกหมุนไปตามความคาดหวังเราความโลภในรูปแบบนี้ยิ่งทำให้ใจเหนื่อยเพราะโลกไม่เคยหมุนตามใครแต่ใจที่ละความโลภได้จะยอมรับว่าโลกเป็นอย่างที่มันเป็นไม่ดิ้นรนไม่ฝืนไม่บังคับนี่คือความสงบที่แท้จริง และเมื่อใจละความโลภลงได้จะเริ่มเกิดพื้นที่ว่าง ในใจพื้นที่นี้เองที่ทำให้เมล็ดพันธุ์แห่งเมตตาความกรุณาและความเอื้อเฟื้อเจริญงอมเพราะเมื่อใจไม่เต็มไปด้วยการแสวงหาเพื่อตัวเองก็มีที่ว่างพอที่จะมองเห็นผู้อื่นและพร้อมแบ่งปันอย่างจริงใจ หากมองในแง่ธรรมชาติจะเห็นได้ว่าทุกสรรพสิ่งล้วนดำเนินไปด้วยความพอดี พระอาทิตย์ขึ้นและตกตามเวลาไม่เคยเร่งไม่เคยช้าดอกไม้ผลิบานเมื่อถึงฤดูกาลและร่วงโรยเมื่อถึงเวลาน้ำในแม่น้ำไหลเรื่อยๆไม่เก็บกักไว้ทั้งหมดแต่ก็ไม่ปล่อยให้แห้งขอดนี่คือตัวอย่างที่ธรรมชาติสอนเราโดยไม่ใช้คำพูดว่าความพอดีคือหนทางของความสงบ และความโลภคือสิ่งที่ขัดขืนกฎธรรมชาตินั้น ความโลภเหมือนการพยายามดึงดอกไม้ไม่ให้โรยหรือพยายามขังลมไม่ให้เคลื่อนไหวยิ่งดึงยิ่งเจ็บยิ่งขังยิ่งเหนื่อยแต่ถ้าเรายอมรับในความเป็นจริงปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามวิถีใจจะเบาเหมือนภูเขาที่ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวต่อฝนลมหรือแดด ความโลภยังเป็นตัวทำลายสายสัมพันธ์ของผู้คนคนที่เห็นแก่ตัวมักสูญเสียเพื่อนแท้เพราะใจเต็มไปด้วยการแสวงหาไม่เหลือพื้นที่ให้ความจริงใจแต่ผู้ที่ละความโลภได้จะกลายเป็นผู้ที่ผู้อื่น อยากเข้าใกล้เพราะเขามีความอิ่มในใจอยู่แล้วไม่เบียดเบียนไม่แย่งชิงและพร้อมแบ่งปันความสุขเช่นนี้ไม่อาจซื้อหาได้แต่เกิดจากการปล่อยวางความอยากเกิน การละความโลภจึงไม่ใช่การสูญเสียแต่คือการคืนชีวิต ให้กับตัวเองคืนอิสระ ให้กับใจคืนความสงบให้กับปัจจุบันและคืนคุณค่าที่แท้จริงให้กับการมีชีวิตอยู่ สรุป ความโลภไม่เคยทำให้ใครสุขได้จริงมีแต่จะเพิ่มความเหนื่อยความกังวลและความทุกข์ให้กับใจแต่เมื่อใดที่เราฝึกละความโลภแม้เพียงเล็กน้อยในแต่ละวันใจก็จะเบาขึ้นทันทีความสุขแท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีมากแต่อยู่ที่การพอใจในสิ่งที่มีอยู่ที่ใจ ที่ไม่ถูกพันธนาการด้วยความอยาก ผู้ที่ละความโลภได้จะพบว่าความสุขแท้ไม่ต้องรอไม่ต้องวิ่งหาไม่ต้องสะสมแต่อยู่ตรงนี้ในปัจจุบันขณะอยู่ในใจที่สงบเย็นและอิสระจากการดิ้นรน เพราะฉะนั้นละความโลภเพื่อความสุขไม่ใช่เพียงคำสอน แต่คือกุญแจสำคัญที่เปิดประตูใจให้พบความสงบ และความสุขที่มั่นคงอย่างแท้จริงส่องแสงแวววาว